มองนี่มองนี่ มองนี่จะใส่ข้าวแล้ว ใส่ข้าวค่ะ เพื่อนค่ะ วุบ วุบวุบ นี่ค่ะ ข้าวหอมหอม ข้าวไหม้ค่ะ ข้าวใหม่เด้อ หอมหลาย หอมหลายค่ะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ข้าวใหม่ เพีย แซ่บหลาย ข้าวใหม่ข้าวใหม่ หอมหอม ลูกเต้าบ่อยู่นำ ก็เฮ็ดไปนั่นละ เนาะค่ะเพื่อนค่ะไม่ทำก็ไม่ได้กิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ บ่มีคนเฮ็ดให้ ไม่ทำก็ไม่ได้กิน เนาะค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้พี่น้องรู้บ่อีหยัง กระด้งทรายข้าว กระด้งทรายข้าวสมัยก่อนนี่เพิ่นสิเป็นโบมหนักๆ โบมหนักๆบัดนี้ซุมื้อนี้ โบมนั่นไม้ก็สิหายากเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆไม้ไผ่ ไม้ไผ่สาน แล้วก็ ถุงปุ๋ยหอง สะอาดสะอ้านข้าวบ่ติดภูมิปัญญาชาวข้าวบ่ติดนี่แม่นบ่ค่ะเพราะเฮาเป็นข้าวเหนียวถ้าข้าวติดทรายไปก็สิติด โบมติดกระด้งทรายข้าวอันนี้คือ ไม้ใส่ข้าวเป็นหยังเพิ่นสิบ่เอาทัพพีเอาหยังคนก็ได้แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะแต่เพิ่นบ่เอาเพิ่นเฮ็ดเป็นไม้อย่างดีอย่างสวยอย่างงาม คือไม้พายเรือ แต่ว่าเอามาคนข้าวเพราะเพิ่นข้าวเม็ดงามเม็ดสวย แล้วเฮ็ดแล้วมันสิได้กินแซ่บกินนัว โบราณเฮาว่าเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดตาม โบราณเฮา แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดตามโบราณเฮาอันนี้คือแนวสายข้าว อันนี้คือ ไม้ทรายข้าว วิธีทรายข้าวก็คือที่เฮ็ดไปเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ <laughs> เพื่อนๆค่ะมื้อนี้ยายเอริสก็ลาไปก่อนเด้อค่ะบ๊ายบาย